ศีลเสมอกันจึงคบกันยืนยาว คบคนแบบไหนก็เป็นคนแบบนั้น เพราะผึ้งก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปตอมดอกไม้ แมลงวันก็ไม่เคยไปกินน้ำหวานในดอกไม้กับผึ้ง ถ้าคุณอยู่กับคนใจกว้าง คุณจะมีสังคมที่กว้างมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับนักปราชญ์ คุณจะมีความรู้มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนบุญ คุณจะเกิดจิตเมตตามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนกล้าหาญ คุณจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนมองโลกในแง่ดี คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าศีลไม่เสมอกันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ต้องพวกเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกันถึงอยู่กันได้ คนแบบเดียวกันดึงดูดพวกเดียวกัน ชอบแว้นเขาก็ไปจับกลุ่มซิ่งรถ ชอบเข้าวัดก็ชวนกันไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม ทำเรื่องที่ชอบเหมือนกัน คุยเรื่องที่ชอบเหมือนกัน เราสนิทชิดเชื้อกับคนแบบไหน นั่นแปลว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราคุยเราคบกับคนแบบไหนแล้วสบายใจ ไม่อึดอัดใจ ให้รู้ไว้เลย เรากำลังจะกลายเป็นพวกเดียวกับเขา แมลงวันมันไม่ชวนกันไปกินน้ำหวาน กินเกสรดอกไม้สวยๆหรอก มันชวนกันไปกินแต่ของเหม็นของเน่าเสีย พวกเดียวกันมันจะชวนกันทำในสิ่งที่มันชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ไม่มีใครตักเตือนกันได้ เพราะชอบเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบไหน ให้ดูคนที่เขาคุยด้วย คบด้วย สนิทด้วยก็รู้ เพราะถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ศีลไม่เสมอกัน มันก็จะคบกันได้ไม่นานหรอก เชื่อไหมว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณคลุกคลี และใช้เวลาอยู่ร่วมกันด้วยมากที่สุด ลองมองและพิจารณาดูห้าคนในชีวิต ที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุด ในแต่ละวันสิ คุณได้รับอิทธิพลมาจากพวกเขาไม่มากก็น้อย ถ้าคุณอยู่กับใคร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น อยากเป็นผึ้งหรือแมลงวัน คุณเป็นคนเลือกเอง